พี่ต๊อบดูหิวข้าวอะแถวนี้มีอะไรให้กินบ้าง
กินมาม่าลองท้องก่อนไหมล่ะมด
ไม่มีเซเว่นนะแล้วเราจะไปเอาน้ำร้อนมาจากไหนล่ะพี่
เจ้า GoodCat เนี่ยต้มให้กินได้นะ
โห เจ้า GoodCat ต้มมาม่าให้เรากินได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ใกล้ๆเคียงครับ เพราะเจ้า GoodCat เนี่ยมี Vehicle to Load หรือเรียกสั้นๆว่า V ทู แอล สามารถปล่อยไฟออกไปให้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้ สามพันสามร้อย วัตต์ที่เปิดง่ายนิดเดียว เดี๋ยวพี่ทำให้ดูมด ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรานำสาย V ทู แอล ไปเสียบเข้ากับเต้าชาร์จไฟนอกรถ จากนั้นมาดูกันที่หน้าจอ กดไปที่เมนูแบตเตอรี่ที่เขียนคำว่าพลังงาน นี่ครับ จะมีคำว่า Vehicle to Load หรือ V ทู แอล เราก็กดเปิดได้เลย เป็นไงบ้างครับกับฟังก์ชัน V ทู แอล ที่พร้อมมอบความสะดวกสบายให้กับทุกท่าน แบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เจ้าตัว ORA GoodCat ของเรามีโปรโมชั่นเด็ดๆ มากมายเลยนะคะ ถ้าใครสนใจทดลองขับก็สามารถทักเข้ามาที่เพจ GWM พระนครนครสวรรค์หรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ ค่ะ และถ้าใครสะดวกนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูมของเรา ติดกับถนนนครสวรรค์พิษณุโลก ตรงข้ามกับไลท์แม็กค่ะ
วันนี้ I am Top ขอตัวลาไปกินมาม่าก่อน สวัสดีครับ
เฮ้ย พี่ต๊อบมาม่าหนู